โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมกันวันนี้ผมภูมิจะเพจ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมถังซานภาคหนึ่งหรือว่าเกม SoulLand Magic นะเซิร์ฟเวอร์ใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับต้องขอย้ำก่อนแล้วกันนะว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยไม่ใช่เซิร์ฟแท้นะครับเป็นเซิร์ฟเถื่อนเนาะเพราะว่าทางเกมเนี่ยเขามีการพูดออกมาแล้วนะครับแอดมินเนี่ยพูดมาเองเลยว่ามันเป็นกึ่งๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีหรอกกึ่งๆนะมันมีแค่เซิร์ฟแท้กับเซิร์ฟเถื่อนเพราะฉะนั้นเซิร์ฟนี้ก็คือเซิร์ฟเถื่อนนั่นแหละนะครับเนาะ เพื่อนๆเนี่ยจะได้ตัดสินใจเติมเงินว่าเฮ้ยจะเติมยังไงจะบริหารจัดการอะไรยังไงคนเติมเงินก็เติมอยู่แล้วนะครับแต่แค่ผมเอามาพูดเพื่อเป็นการให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจได้แล้วกันเนาะเราจะไม่ได้มานั่งโกหกกันว่าเอ้ยมันเป็นเซิร์ฟอะไรยังไงใช่ไหมก็บอกไปเลยว่ามันคือเซิร์ฟเถื่อนนั่นแหละนะครับแล้วก็คราวนี้พอเรารู้แล้วว่ามันคือเซิร์ฟเถื่อนใช่ไหมผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ โดยปกติแล้วเนี่ยเซิร์ฟเถื่อนเนี่ยมันจะให้บริการโดยผู้ให้บริการจากประเทศเวียดนามแต่คราวนี้เนี่ยตัวเกมนี้มีภาษาไทยใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเซิร์ฟไทยใช่ไหมแต่คราวนี้พอผมดาวน์โหลดเกมมาแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ในหน้าดาวน์โหลดเกมแล้วมันก็บอกชัดเจนเลยครับว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์ของใครของประเทศอะไรอันดับแรกผมจะให้ดูภาษาครับ มีภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาเกาหลีภาษาเวียดนามภาษาอินโดใช่ไหมหลักๆแล้วมีหกภาษาครับ แล้วถ้าเรามาดูในส่วนตัวของตรงนี้ครับผู้ให้บริการเนี่ยนะครับเรากดไปที่ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถล็อกอินได้นะครับจากตัว Google Play Facebook ล็อกอินแบบ Guest หรือแม้แต่การสมัคร ไอ ดี ใช่ไหม แต่ผมอยากให้เพื่อนๆดูตัวนี้ครับ ดาวสีแดงนะครับมันเป็นธงของภาษาประเทศเวียดนามนั่นเองเพราะฉะนั้นเซิร์ฟเวอร์นี้ผู้ให้บริการคือเวียดนามนั่นเองครับประเทศเวียดนามเพราะว่าเขาประกาศมาแล้วนะในส่วนตัวของแอดมินเนี่ยเขาบอกมาแล้วว่าตัวของการเติมเงินเนี่ยนะครับจะเติมเงินผ่านบัญชีแล้วก็ คิว อาร์ Code เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เซิร์ฟเวอร์เถื่อนของเวียดนามเนี่ยจะเติมเงินผ่านบัญชีของกรุงไทยแล้วก็ คิว อาร์ Code เพราะฉะนั้นผมเลยการันตีได้เลยว่าจากแอดมินพูดมาเนี่ยนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้เวียดนามแน่นอนครับนะเราต้องมาดูอีกทีนึงแล้วแหละว่าเขาจะบริการดีมากน้อยแค่ไหนตอนแรกผมนึกว่าเป็นเซิร์ฟไทยนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นของเวียดนามนะก็ไม่เป็นไรนะหลักๆก็จะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมารอดูอีกทีนึงแล้วกันว่าเฮ้ยเวียดนามเนี่ย เขาจะบริการดีมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเซิร์ฟก่อนหน้านี้ที่เราเพิ่งเล่นไปที่มันเป็นเซิร์ฟแท้นะผู้ให้บริการก็คือเวียดนามเหมือนกันเออก็ปิดหนึ่งปีปิดเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอ่าถ้าพูดตามตรงก็คือเซิร์ฟเถื่อนแม่งเปิดนานกว่าเซิร์ฟแท้นะเพราะว่ามันไม่ได้มีเรื่องปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ต้องมานั่งจ่ายเงินรายปีอะไรประมาณนี้ไงเขาก็อาจจะเปิดได้นานเพราะว่ามันไม่มีเรื่องนี้แหละนะครับเนาะก็หลักๆเนี่ยส่วนตัวก็คิดว่าอาจจะเปิดได้นานกว่านั่นแหละเพราะว่าโดยรวมแล้วอะอย่างที่บอกเซิร์ฟเถื่อนนะครับเขาไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาใช่ไหมมันไม่ได้เสียเงินน่ะเพราะฉะนั้นมันก็แค่เสียแค่ค่าเซิร์ฟเวอร์เสียแค่ค่าพนักงานดูแลบริการอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เสียเยอะอะไรมากก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ